มื้อนี้สิสาธิตวิธีเก็บเห็ดละโงกให้เบิ่ง ไปเข้าป่าเลย วิธีเก็บเห็ดละโงกนี่ก็คือว่าเห็ดอยู่แถวนี้ดงนี่ออกหลายที่สุดในโลกเลย อันนั้นเนี่ยเคลียร์มันซะก่อน เคลียร์ไปเคลียร์มานี่แม่นบ่มี เพราะว่าฝนแล้ง ก็ต้องหาเคลียร์นำพุ่มไม้นำหมู่นี่ มันสิมีหรือบ่มีก็บ่มี แต่ว่ามันบ่ออก หายากอยู่ เดี๋ยวนี้ เพราะว่าเห็ดบ้านเฮานี่แต่เก่าคันมันนี่คันฝนงดๆจังซี่มันสิออกเลย เดี๋ยวนี้บ่มีฮอดเห็ดกิน ตามมาเรื่อยๆ ทางป่า เห็ดขวาก็บ่มี เห็ดละโงกก็บ่มี แต่เก่านี่มันออกอยู่กกไม้อยู่คาคูนี่มันออก เนี่ย ออกเป็นป่าทึบๆ บักใหญ่เลย บัดนี้บ่มีฮอดไอ้เสี้ย บ่มีฮอดเสี้ย ฮะ ออกทางไหนก่อน เห็ดหอมออกทางกอไผ่นั่นบ่
โอ้ย ฮ้อน ฮ้อน ยุงก็กล้วย เอาละ เอาละ
เขาเอง เขาขายบ่ บ่ให้ดอก เอาเงินมา สิซื้อเอาดอกว่ามันหายากโพด สิซื้อเอาดอก เขาขายหลายเด้อทางนี้ เขาขายกระทงจักบาท เออ บ่แพง เอาซื้อจัก 600-700 เนาะ โอ้ย หามาแต่ละเทื่อก็ได้ซื้อเอาไว้เก่าเนาะ เอา ซื้อเอาดอก พอ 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 สิซื้อเอาดอกบ่นี่ ไปกันที่วะ